สวัสดีครับ ผมนายนครินทร์ ยุงกระโทก เลขที่15เลขประจำตัวนักเรียนนะครับผม44695วันนี้ผมจะมาสอนต่อวงจรไฟจราจรนะครับผม อุปกรณ์ที่เราจะใช้นะครับผมบอร์ด Arduino Uno Proto Board Resistor และหลอด LED 3 ดวงนะครับผม จากนั้นเราก็เปลี่ยนสีของหลอด LED เป็นสีเขียว เหลือง แดงนะครับผม และนำเรซิสเตอร์มาต่อให้ครบจำนวนหลอด LED นะครับ จากนั้นเราก็เดินสายต่อ LED กับเรซิสเตอร์นะครับ ต่อไปนะครับ เราจะต่อสายจากบอร์ด Arduino มาเชื่อมที่ตัวขั้วกลางของ Proto Board นะครับ และต่อสายที่ใต้เรซิสเตอร์นะครับ ทำให้ครบเลยนะครับ และต่อสาย GND ที่ขั้วลบนะครับ ต่อไปมาเขียนโค้ดนะครับ ขั้นแรกให้เราเลือกคำสั่ง set pin 0นะครับ คลิกที่เลข 0 เลือกเลข 12 นะครับ ต่อไปมาเลือกคำสั่ง wait และปรับ 3 วินาที กลับมาที่คำสั่ง set pin นะครับ เลือกเลข 12 และเป็น low นะครับ เลือกคำสั่ง built in LED นะครับ ปรับ 7 วินาทีนะครับ เลือกคำสั่ง built in ปรับ low กลับมาที่คำสั่ง set pin เลือกเลขที่ 11 มาที่คำสั่ง wait ปรับ 7 วิเหมือนเดิมนะครับ กลับมาที่คำสั่ง set pin เลือกเลขที่ 11 แต่เป็น low นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวลองเทสดูเลยนะครับ สีเหลือง 3 วิ สีแดงติดแล้วนะครับ ส่วนตรงนี้จะเป็น code block กับแท็กทั้งหมดนะครับ ค่า delay ตามเราตั้งเลยนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับ ขอบคุณที่มารับชมคลิปวิดีโอของผม ขอบคุณครับ